สวัสดีครับพบกับผม tonmeechannel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่น้ำปิง อันนี้ก็สะพานนวรัฐนะครับอันนี้มาลองหมายธรรมชาติกันดูนะครับหลังจากที่ห่างหาย จากการตกปลาไปนานหลายวันนะครับ วันนี้เรามากับ ลุงเอนะครับ เป็นไงบ้างครับลุงเอ <laughs> ยุ่มไหมนะเนี่ย อันนี้เรามา มีเล่นปลาดุกนะครับ นี่ก็ ของผม ลงตะขอปลาดุกไว้ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย จะว่าสปิวก็ไม่ใช่นะครับ ทุ่นไม่มี <laughs> เล่นไปเรื่อย ส่วน อันนี้ เป็นอะไรนะ สองขอปลาดุก อ๋อ อันนั้นตะกร้อนะครับหน้าดิน เอาละวันนี้ จะได้ตัวหรือไม่ รอดูกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ หน้าคนตกก็จะเซ็งๆหน่อย เอาแล้วครับตอนนี้ก็ได้ ถอดใจไปไปแล้วสองคันนะครับ บรรยากาศหมายธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ตอนนี้นั่งมาเป็นสองชั่วโมงกว่านะครับสองชั่วโมงกว่าแล้ว เงียบนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ตะกร้อนะครับ เล่นหน้าดิน หน้าดินสองคันนะครับ มีคันผมแล้วก็คันของ ลุงเอเขา ลุงเอก็ ท้อแท้ครับ <laughs> ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว <laughs> รอดูกันนะครับ ทางพี่เขาก็มาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงนะครับ ก็ได้อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ท้อแท้ซะเหลือเกินวันนี้ เงียบนะครับเงียบเหงา อากาศวันนี้รู้สึกว่าจะร้อนอบอ้าวหน่อยนะครับ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูท้องฟ้า ปลอดโปร่งไม่มีเมฆฝนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานนวรัฐนะครับ หวังว่าจะได้ ไม่ลองไม่รู้ เอาละครับ รอชมกันยาวๆไป อ้าว ดึงละ ปรากฏว่า อาหารหมด นึกนึกว่าจะได้ลุ้นนะฮะอ่า ต่อแต่ เดี๋ยว เดี๋ยวลงใหม่อีกทีนะครับ แค่นี้ ไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอก เอาละครับ ตัวแรกของเรานะครับสำหรับ tonmeechannel วันนี้ ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้โหใจเย็นใจเย็นแล้วพี่ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> เพื่อนกลับห้องไปก่อน เดี๋ยวคงต้องช่วยตัวเองไปก่อน <sighs> ในที่สุดก็กิน ไม่เหงาแล้วเราวันนี้ นี่นะครับผลงานของเรา วันนี้ไม่เงียบเหงาแล้ว <laughs> ได้หนึ่งตัวถึงแม้ว่าจะตัวเล็ก ก็เอาไป เอาไว้ก่อน ตอนนี้ก็เพิ่งลงไปนะครับ นี่หมานเหมือนกันเนาะคันของผมก็ มี พี่เขามานั่งด้วยใหม่นะครับอ่า พี่เขาทั้งวันก็ได้สามตัว วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ค่อยกินกันนะ อันนี้ก็นั่งจนถึงเย็นเลย กว่าจะกิน สุดๆเลยครับวันนี้ ครับ ตอนนี้เราก็ท้อแท้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา รอบค่ำๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เราเก็บพักยกไปกัน เรามาหลายชั่วโมงแล้ว ต่อแต่ครับวันนี้ต่อแต่ เป็นไงครับ คนไปพัก ที่ห้องมา
ร้อนครับ
ร้อนเนาะ ก็เลยกลับมาคืน
ครับผม
กำเฮาแต่มากเนาะ ชัวร์เนาะ
ครับผม
เฮาแต่ไปปิดคลิปต่อ
เดี๋ยวมา
อ่า
เดี๋ยว มาแก้มือ
เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาอีกนะครับ
แก้มือ
เรา พักคลิปไว้ แล้วก็เราพักยก ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนค่ำๆเจอกัน เฮ้ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับ เอาครับ ตอนนี้ก็ได้ ตั้งเบ็ดไว้สองคันแล้วนะครับ นี่คันหนึ่ง นี่คันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ
นั่นนำเลย
สะพานนวรัตน์นะครับ
หืม ทำไมก็เบอร์มามาเวที่ถอนเอาละเนี่ยนะ
โอ้ มืดทึกเลย
มือกำว่ามือกินข้าวไหนอันก็ในในมันหนวกแล้วจู้ลงไปมากขึ้นจริงๆเนี่ย
มีบ่นนะครับมีบ่น
ชื่อชื่อชื่อเนื้อเมื่อไหร่นะตูงกำเฮ็ดแองก็เฮ็ดชาเฮ็ดกอยนะ ดูพี่
เอาละครับท่านผู้ท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ตกตกลงมาแบบไม่มีคุยไม่มีปีนะครับ โอ้โห เปียกปอนครับ งานนี้ เป็นไงบ้างครับลุงเอ
โอ้ยอายุเข้าครับ อันนี้ จบเลย
การตกปลานะครับ <laughs> โอ้ เปียกปอนครับผม เปียกปอน ใส่เสื้อกันฝนตกนะครับ เดี๋ยวสิ เนี่ยเป็นไง เปียกหมดเลย แล้วก็ตกหนักเลยนะ เอาละ เราก็รอดู คันเบ็ดของเราต่อไปว่าจะมีการเคลื่อนไหวไหมว่าจะกระดิกกิ๊กๆไหม <laughs> โอ้ยฟ้าแลบด้วย เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งใหม่ด้วย ที่ตกปลาแล้วก็เปียกฝน ตกปลาไปด้วย เปียกฝนไปด้วย สุดยอด ดีนะกล้องเรา เราเอากล้องอันนี้ถ่ายนะครับ แต่ก่อนนี้ถ้าเป็นมือถือนี่ก็แย่ละ ตอนนี้เราใช้กล้อง GoPro ถ่าย ก็เลยโอเคหน่อย กันน้ำ อ่า <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ ประสบการณ์ ตกปลาของเรา <laughs> โอ้โห
แม่ไม่
เออ โอ้ฝนตกโคตรหนักเลย <laughs> เก็บของกลับบ้านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tonmeechannel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ